ปล่อยมันแม่ จะทำอะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรามาจากกลุ่มที่ 5 นะคะ จะมานำเสนอในเรื่องของไหลหรือก็คือแก๊สนั่นเองค่ะ ในรายวิชานะคะ ฟิสิกส์7ค่ะ รหัสวิชาว30207 คุณครูผู้สอนนะคะก็คือคุณแม่พิมพ์ค่ะ หรือก็คือนางสาวพิมพ์นรดาจินดาธรานันท์ค่ะ เอาละค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามารู้จักสมาชิกในกลุ่มกันก่อนนะคะ คนแรกนะคะหนูเองค่ะ นายเฉลิมโชคประจำม6/11เลขที่ 15 2นะคะ นางสาวพิชดาสุสางม6/11เลขที่ 19 3นะคะ นางสาวอภิญญาโพสีม6/11เลขที่ 27 4นะคะ นางสาวกนกพรสุทธสนม6/11เลขที่ 34 และ 5นะคะ นางสาวสิริกัญญามนตรีวงศ์ม6/11เลขที่ 40 ค่ะ นี่ค่ะ สวยกันไหมคะ แน่หนูอ่ะสวยสุดเลยค่ะ ดูสิ
อ๋อ ไม่จ้า
เอาละค่ะสำหรับแก๊สในอุดมคติหรือ ideal gas นะคะ แก๊สในอุดมคติเนี่ยนะคะ เป็นแก๊สที่มีโมเลกุลขนาดเล็กมากค่ะ จนถือว่าไม่มีปริมาตร ไม่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุล มีการเคลื่อนที่อย่างอิสระ และมีการชนแบบยืดหยุ่นค่ะ ค่ะสำหรับกฎของแก๊สอุดมคตินะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างความดันและปริมาตร เมื่อให้อุณหภูมิคงตัวสมการ PV เท่ากับ C1 นั่นคือผลคูณของ P และ V เป็นค่าคงตัวนั่นเองค่ะ ถ้า P1 และ V1 นะคะ เป็นความดันและปริมาตรของแก๊สอุดมคติในสถานะที่ 1 แล้ว P2 และ V2 นะคะ ก็จะเป็นความดันและปริมาตรของแก๊สอุดมคติในสถานะที่ 2 ค่ะ เราสามารถเขียนความสัมพันธ์หรือว่าสมการหาได้ว่า P1 V1 เท่ากับ P2 V2 ค่ะ ค่ะ แก๊สอุดมคตินะคะ ไม่มีอยู่จริงค่ะ แต่เป็นแบบจำลองนะคะที่ช่วยให้การคำนวณเนี่ยมันง่ายขึ้นค่ะ แก๊สอุดมคตินะคะ จะมีลักษณะดังต่อไปนี้นะคะหนึ่งเลยนะคะก็คือโมเลกุลแก๊สทุกชนิดเนี่ยนะคะ จะเหมือนกันทุกอย่างค่ะ ก็คือจะเป็นทรงกลมตันขนาดเล็กค่ะสองนะคะก็คือโมเลกุลนะคะจะเคลื่อนที่แบบสุ่มนะคะ ไม่มีแรงเสียดทานและชนกันแบบยืดหยุ่นสมบูรณ์ค่ะสามนะคะโมเลกุลนะคะจะมีขนาดเล็กมาก หรือเรียกว่าปริมาตรของโมเลกุลเนี่ยนะคะเป็นศูนย์ค่ะ แล้วก็สี่นะคะ แรงระหว่างโมเลกุลนะคะจะเป็นศูนย์เลยค่ะ ค่ะสำหรับกฎของบอยนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่าง V และ P นะคะ หรือก็คือจำนวนมวลและอุณหภูมิที่คงที่ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้ากดกระบอกสูบลงนะคะ ให้ปริมาตรภายในลดลง โมเลกุลแก๊สจะมีโอกาสสวนกันนะคะ และชนผนังภาชนะมากขึ้นค่ะทำให้ความดันในนะคะมากขึ้นค่ะ ก็คือจะได้ว่านะคะ ปริมาตรแปรผกผันกับความดันค่ะ และคือสมการก็คือ P1 V1 เท่ากับ P2 V2 นะคะ เมื่อ N และ T คงที่ค่ะ
กฎของชาลส์ ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและอุณหภูมิ จำนวนโมลและความดันคงที่ เช่น ถ้าให้ความร้อนแก๊สจะมีพลังงานมากขึ้น ชนกันมากขึ้น ความดันที่เพิ่มขึ้นนี้จะดันกระบอกสูบให้ขยายปริมาตรออกไป ที่ระยะทำให้ความดันภายในยังเท่ากับความดันภายนอก สุดท้ายจึงพบว่าเมื่อให้ความร้อนกับระบบแล้วปริมาตรก็จะเพิ่มขึ้น เมื่อความดันของระบบคงที่ ได้ว่าปริมาตรแปรผันตรงกับอุณหภูมิ V1 ส่วน T1 เท่ากับ V2 ส่วน T2 เมื่อ N และ P คงที่ กฎของเกย์ลูแซค ความสัมพันธ์ของความดันและอุณหภูมิ จำนวนโมลและปริมาตรคงที่ เช่น เมื่อให้ความร้อน แก๊สจะมีพลังงานมากขึ้น ชนกันมากขึ้น แต่ปริมาตรของถังที่ทำให้แก๊สไม่สามารถขยายตัว หรือหนีออกไปจากนอกภาชนะได้ การชนกันนี้จะทำให้ความดันเพิ่มขึ้น ได้ว่าความดันแปรผันตรงกับอุณหภูมิ P1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 ส่วน T2 เมื่อ N และ V คงที่ กฎของอาโวกาโดร ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรและจำนวนโมล ความดันและอุณหภูมิคงที่ เช่น ถ้าสูบแก๊สเข้าไปในลูกโป่ง แล้วจำนวนโมลของแก๊สที่เพิ่มเข้าไปทำให้ปริมาตรของลูกโป่งเพิ่มขึ้น ได้ว่าปริมาตรแปรผันตรงกับจำนวนโมล V1 ส่วน N1 เท่ากับ V2 ส่วน N2 เมื่อ N และ V คงที่
เมื่อเอาความสัมพันธ์ทั้งหมดมาเขียนรวมกันจะได้เป็นสมการ PV เท่ากับ nRT โดยที่ P คือความดัน หน่วย atm V คือปริมาตร หน่วย L N คือจำนวนโมลของแก๊ส R คือค่าคงที่ของแก๊ส T คืออุณหภูมิ หน่วย K ทฤษฎีจลน์ของแก๊ส 1. แก๊สประกอบด้วยอนุภาคขนาดเล็กจำนวนมาก โดยปริมาตรของอนุภาคเหล่านั้นมีค่าน้อยมากเมื่อเทียบกับปริมาตรของภาชนะที่บรรจุ 2. อนุภาคแก๊สอยู่ห่างกันมากและแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคน้อยมาก จึงถือว่าไม่มีแรงกระทำต่อกัน 3. แก๊สแต่ละอนุภาคเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงในทิศทางที่ไม่แน่นอนด้วยอัตราเร็วที่แตกต่างกัน 4. พลังงานเฉลี่ยของแก๊สขึ้นอยู่กับอุณหภูมิเท่านั้น โดยไม่ขึ้นอยู่กับชนิดของแก๊สที่อุณหภูมิเดียวกัน แก๊สทุกชนิดมีพลังงานเฉลี่ยเท่ากัน เมื่อเพิ่มอุณหภูมิจะทำให้อนุภาคของแก๊สเคลื่อนที่เร็วขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างความดันและอัตราเร็ว RMS ของโมเลกุลของแก๊ส ความดันของแก๊สเกิดจากแรงที่โมเลกุลของแก๊สกระทำต่อผนังของภาชนะ อัตราเร็ว RMS ของโมเลกุลของแก๊สคืออัตราเร็วเฉลี่ยของโมเลกุลของแก๊สในสถานะสมดุล โมเลกุลของแก๊สเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงจะมีแรงกระทำต่อผนังของภาชนะมากกว่าโมเลกุลของแก๊สที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วต่ำ ดังนั้นความดันของแก๊สจึงแปรผันตรงอัตราเร็ว RMS ของโมเลกุลของแก๊ส ความสัมพันธ์ระหว่างความดันและอัตราเร็ว RMS ของโมเลกุลของแก๊ส P เท่ากับ 1 ส่วน 3 คูณ N คูณ M คูณ VRMS ยกกำลังสอง โดยที่ P คือความดันของแก๊ส N คือจำนวนโมลของแก๊ส M คือมวลโมลาร์ของแก๊ส VRMS คืออัตราเร็ว RMS ของโมเลกุลของแก๊ส
ตัวอย่าง สมมุติว่ามีแก๊สอุดมคติจำนวน 1 โมล อยู่ในภาชนะที่มีปริมาตร 1 ลูกบาศก์เมตร ที่มีอุณหภูมิ 27 องศาเซลเซียส อัตราเร็ว RMS ของโมเลกุลของแก๊สในภาชนะนี้คือ VRMS เท่ากับ SQRT คูณ 3 คูณ R คูณ T ต่อ M เท่ากับ SQRT คูณ 3 คูณ 1.314 จูลต่อโมลต่อเคลวิน คูณ 300 เคลวิน ต่อ 0.04 กิโลกรัมต่อโมล เท่ากับ 484 m ต่อ s
แบบเนี้ยค่ะ ให้กับคุณ
โมเลกุลของแก๊สอุดมคติในภาชนะปิดจะมีพลังงานจลน์ โดยพลังงานจลน์รวมของโมเลกุลเรียกว่า พลังงานภายในของแก๊สหรือพลังงานภายในระบบ ซึ่งแปรผันตรงกับจำนวนโมเลกุลและอุณหภูมิสัมบูรณ์ของแก๊ส เมื่อแก๊สออกแรงดันผนังภาชนะ หรือผนังลูกสูบทำให้ลูกสูบเคลื่อนที่ขึ้น และปริมาตรของแก๊สเพิ่มขึ้น ในลักษณะเช่นนี้ถือว่าระบบทำงาน ในทำนองกลับกัน ถ้าเราอัดให้ลูกสูบเคลื่อนที่เข้าปริมาณของแก๊สลดลง ถือว่าเป็นการทำงานให้ระบบ ดังนั้นปริมาตรที่เปลี่ยนไปของระบบจะบอกงานที่เกิดขึ้นได้ ดังนั้นถ้าเกิดในระบบที่มีความดันคงที่ งานที่เกิดขึ้นกับระบบหาได้จากสมการ W เท่ากับ P เดลต้า V W คืองานจูล P คือความดันปาสคาล V คือปริมาตร m กำลังสาม การหางานจากกราฟความดันกับปริมาตร งานคือพื้นที่ใต้กราฟ งานที่ได้จะเป็นบวกหรือลบขึ้นอยู่กับเดลต้า V ถ้ากราฟมีความดันไม่คงที่ สามารถหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟ ระหว่างความดันและปริมาตร พลังงานภายในระบบมีความสัมพันธ์กับความร้อน และงาน เช่น เมื่อมีการถ่ายโอนความร้อนในระบบปิด ผลของการถ่ายโอนความร้อนนี้จะเท่ากับผลรวมของพลังงานภายในระบบที่เปลี่ยนแปลงกับงาน เป็นไปตามกฎการอนุรักษ์พลังงาน เรียกกฎข้อที่ 1 ของอุณหพลศาสตร์ แสดงได้ด้วยสมการ Q เท่ากับเดลต้า U บวก W เดลต้า U ค่าบวกพลังงานภายในของระบบเพิ่มขึ้น ค่าลบพลังงานภายในของระบบลดลง Q ค่าบวก ความร้อนเข้าสู่ระบบ ระบบดูดความร้อน ค่าลบ ความร้อนออกจากระบบ ระบบคายความร้อน W ค่าบวก งานถูกกระทำบนระบบ ระบบได้งาน ค่าลบ งานถูกกระทำโดยระบบ ระบบสูญเสียงาน
ความสวย นี่ กระบวนการอะเดียบาติก เป็นกระบวนการทางเทอร์โมไดนามิกที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่มีความร้อนไหลเข้าหรือออกจากระบบ เดลต้า Q เท่ากับ 0 เกิดขึ้นในกรณีที่ให้งานแก่ระบบอย่างรวดเร็ว หรือระบบถูกห่อด้วยชนวนความร้อนอย่างดีมาก ดังนั้นจากกฎข้อที่ 1 ของเทอร์โมไดนามิก กฎอนุรักษ์พลังงานจะเขียนสมการได้เป็นเดลต้า U เท่ากับลบเดลต้า W ค่ะ กระบวนการไอโซคอริก เป็นกระบวนการทางเทอร์โมไดนามิกที่เกิดการถ่ายโอนความร้อนโดยปริมาณคงที่ ความดันและอุณหภูมิเปลี่ยนคือปริมาตรคงที่ เดลต้า V เท่ากับ 0 เดลต้า W เท่ากับ 0 ดังนั้นจากกฎข้อที่ 1 ของเทอร์โมไดนามิก จะเขียนสมการได้เป็นเดลต้า Q เท่ากับเดลต้า U เป็นกระบวนการทางเทอร์โมไดนามิกที่เกิดขึ้นเมื่อมีความร้อนไหลเข้าหรือออกจากระบบโดยที่อุณหภูมิไม่เปลี่ยนคือ พลังงานพลังบวกจากคงที่เดลต้า U เท่ากับ 0 และเดลต้า Q เท่ากับเดลต้า W ค่ะ กระบวนการไอโซบาริก เป็นกระบวนการทางเทอร์โมไดนามิกที่เกิดขึ้นเมื่อมีความร้อนไหลเข้าและความดันคงที่ โดยปริมาตรและอุณหภูมิเปลี่ยน จะเขียนสมการได้เป็นเดลต้า Q เท่ากับเดลต้า U บวกเดลต้า W ถ้าความดันคงที่เดลต้า U เท่ากับ 3 ส่วน 2P เดลต้า V ถ้าความดันคงที่เดลต้า W เท่ากับ P เดลต้า V ดังนั้นเดลต้า Q เท่ากับ 5 ส่วน 2P เดลต้า V ตัวอย่างนะคะ ในการอัดแก๊สฮีเลียมในระบบปิดจำนวน 0.5 กิโลโมล จากปริมาตร 0.6 m ยกกำลัง 3 ให้เหลือ 0.2 m ยกกำลัง 3 ด้วยความดันคงที่ 1.5 คูณ 10 ยกกำลัง 5 n ส่วน m ยกกำลัง 2 จงหา ก งานในการอัดแก๊สนี้เป็นกี่จูล ข พลังงานภายในระบบของแก๊สเปลี่ยนไปกี่จูล ก จากสูตร W เท่ากับ P เดลต้า V ก็จะได้เท่ากับ P V2 ลบ V1 เท่ากับ 1.5 คูณ 10 ยกกำลัง 5 คูณด้วย 0.2 ลบ 0.6 ก็จะได้ W เท่ากับลบ6คูณ 10 ยกกำลัง 4 จูลค่ะ ข จากสูตร Q เท่ากับเดลต้า U บวก W 0 เท่ากับเดลต้า U บวกลบ6คูณ 4 ยกกำลัง 4 ลบ6คูณ 10 ยกกำลัง 4 ก็จะได้เดลต้า U เท่ากับ6คูณ 10 ยกกำลัง 4 จูลค่ะ
ค่ะสำหรับกลุ่มที่ 5 ของพวกเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้พี่มีนานรวยๆตายไปก็เอาอะไรไปไม่ได้นะคะ